TOYOTA REVO Double Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ
I'm overheated, can hardly sleep at night.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับโตโต้อีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ และวันนี้นะคะโตโต้ก็จะมาแนะนำรถสวยๆนี่คันนี้เลยนะคะ TOYOTA REVO นะคะ Double Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER นั่นเองนะคะ ของเราเนี่ยจะเน้นการรับประกันนะคะ เกี่ยวกับระบบโครงสร้างเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เคยชนหนักมาก่อน เคยพลิกคว่ำโดนน้ำท่วมไม่ไม่แท้เนี่ยนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนให้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมค่ะสำหรับด้านหน้าของเจ้า TOYOTA REVO PRERUNNER คันนี้นะคะ ด้านหน้าก็สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ ลักษณะดีเลยนะคะ โลโก้ Toyota เห็นเด่นชัดเจนอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตัวนี้นะคะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าแถมไปด้วยเลยนะคะ ชุดตกแต่งขอบไฟนะคะ จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ กระจกไฟที่มองเห็นอยู่เนี่ยใสสะอาดนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ตัดขอบเล่นลวดลายนะคะ ด้วยชุดแต่งที่เป็นลักษณะสีดำแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะดูได้เลยนะ สวยโดดเด่นมากและสีตัวรถเนี่ยนานๆทีจะมีเข้ามานะคะ คือสีแดงเลือดนกนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ Toyota สี่ประตูไว้ใช้งานกัน ลองรับคันนี้ไว้พิจารณาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าสะอาดและสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามโต้ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเราเนี่ยนะคะ ใหญ่สะสะอาดมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ทุกจุดเนี่ยเป็นของแท้ของเดิมหมดนะ ไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะไล่ลงมาจนถึงนี่เลยค่ะ ด้านคานหน้านะคะของเราเนี่ยก็เป๊ะปังเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนตัวแผ่นเพจนะคะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ เป็นแผ่นเพจของแท้ของเดิมเลยคุณผู้ชมค่ะป้ายสติกเกอร์มอกมีให้ครบเลย แบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะ จัดไปคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลคันนี้นะคะ ปกติดีเยี่ยมเลยนะคะ ก่อนรับรถเราก็มีการเช็คของเหลวให้นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ตัวนี้ได้แผงกันความร้อนนะคะ เป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถนะคะ ป้ายสติกเกอร์การรับประกันนะคะ สุดยอดคันนี้นะคะ เดิมแน่นอนคุณผู้ชมค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆข้างกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวต่อด้วยข้างในต่อเลยนะคะ และนี่ก็คือด้านข้างนะคุณผู้ชมค่ะสังเกตได้เลยนะสิ่งที่จะมองเห็นเป็นอันดับแรกเลยก็คือตัวล้อนะคะล้อรถตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งนะคะล้อแม็กนะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะยางนะคะเป็นยางหน้าใหญ่แบบนี้นะคะเป็นยางมือหนึ่งป้ายแดงเลยคุณผู้ชมค่ะสวยเลยนะคะเป็นยางซิ่งนั่นเองนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นบังโคลนซุ้มล้อนะคะเป็นชุดแต่งนะคะสีดำด้านแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนะคะด้านข้างนะคะมองได้เลยนี่เริ่มจากกระจกเลยนะคะกระจกมองข้างจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวนี้มีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างด้วยนะคะส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นบันไดข้างค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นของเดิมติดตัวรถมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนตัวเบ้ามือจับเนี่ยเห็นไหมเป็นโครเมียมนะคะมีกันรอยให้อย่างดีเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตัวนี้ กระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะใหม่ใหม่ใหม่เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะได้คิ้วกันศาสตร์มาด้วยนะคะครบทั้งสี่บานเลยค่ะด้านหลังนี่เห็นไหมคะร่องรอยเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็คือตรงนี้นะคะแนบชิดติดกับตัวรถไปเลยนะคะด้านหลังไม่เคยโดนแน่นอนคุณผู้ชมค่ะที่เห็นเด่นและสำคัญที่สุดนะคะก็คือกันชนตัวนี้กันชนตัวนี้นะคะเป็นกันชนของแท้ของเดิมที่ติดมาจากศูนย์เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะแถมอะไรมารู้ไหมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะเบ้ามือจับด้านหลังนะคะก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะติดอยู่ด้านท้ายกระบะนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะสวยแกร่งแน่นอนนะสวยจริงๆชุดแต่งนะคะเน้นเป็นโทนออกสีดำนะคะสีโครเมียมนะคะตัวรถสีแดงตัดกันได้อย่างดีเลยนะคุณผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามโต้ไปเลยนะคะ ด้านในเนี่ยเวลาขึ้นไปนั่งเนี่ยก็ขึ้นสบายเนาะเพราะว่าตรงนี้ตรงหน้าคานเอนเนี่ยมันจะมีมือจับอยู่นะคะแล้วก็เข้ามานั่งแล้วนะคะกว้างดีใช้ได้เลยนะคะอุปกรณ์มีหลายอย่างเลยนะคะด้านหน้าของโตโต้ก็คือพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังอย่างดีเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้นะคะมีฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะโทรศัพท์เข้ารับสายผ่านตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ นี่มีปุ่มตรงฟังก์ชันนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเลขไมล์ทุกอย่างก็แสดงผลที่หน้าจอหน้าปัดตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านหน้าคอนโซลนะคะก็ดูแล้วสวยเรียบหรูดีนะคะตัวนี้วิทยุเป็นของเดิมนะคะติดมาจากโรงงานเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตัวนี้นะที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะคะขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้เลยนะคะด้านหน้าเนี่ยจะมีถาดรองแก้วให้สองใบมีปุ่ม power mode นะคะแล้วก็มีปุ่ม econ mode นะคะแล้วแต่จะเลือกใช้กันเลยนะคะด้านข้างมีที่เท้าแขนนะคะส่วนใต้ที่เท้าแขนนี่จะสามารถใส่สิ่งของอะไรก็ได้นะเออแล้วก็สำหรับตัวเบาะนะคะเบาะตัวนี้นะคะนุ่มดีนะคะเป็นผ้านะคะลายริ้วๆแบบนี้เลยนะคะเป็นออกสีน้ำตาลเขียวขี้ม้าประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวตามโต้ไปเลยค่ะ ที่นั่งด้านหลังนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ นั่งสบายนะ เวลาเดินทางไกลเนี่ยโอ้โหสบายเลยคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรรู้ไหมรถกระบะเนี่ยจะมีความกว้างเวลานั่งแล้วก็จะไม่อึดอัดนะ แล้วก็นี่เลยนี่ มีที่เท้าแขนนะคะ มีถาดรองแก้วให้สองใบนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ไว้ใส่ iPad หนังสือสิ่งของต่างๆนะคะ ได้เลยนะคะ ตามนี้เลย ถือว่าดูรวมๆแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ยังไงนะคะ เดี๋ยวตามโตโต้ไปเลย ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะคะ ที่ทุกคนก็อยากจะต้องรู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO Double Cab นะคะ สองจุดสี่ E เป REPRUNNER นะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ และยอดผ่อนย่อมเยาวมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ ยอดผ่อนอยู่เพียง หมื่น กับอีก เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้อย่างนี้ไว้ใช้งานกันนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ สามารถฝากเบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงโตโต้จะเป็นคนไปตอบแล้วก็ไปโทรหาเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณลูกค้านะคะที่สนใจออกรถที่ตี๋รถสวยในช่วงนี้นะคะ จะได้รับไปนะคะ ก็คือเป็นบริการซ่อมศูนย์นะคะ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ฟรีทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม เท่านี้ยังไม่พอนะคะของเรานะคะใจดีมากๆเลยนะคะ จองและจัดไฟแนนซ์วันนี้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อโตโต้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ศูนย์ ศูนย์ นะคะ และถ้าใครนะคะอยากให้โตโต้ทำคลิปรถคันไหนออกมาอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงโตโต้จะมาเปิดอ่านแล้วเดี๋ยวจะหยิบยกออกมาทำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
พนักงานรับเงินสดก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้
ออกรถได้ง่ายที่ตี๋รถสวยครับ
คันที่สามก็กลับมาซื้อกับตี๋รถสวยค่ะ